เอาละครับคลิปนี้พาชมไม้โครงสร้างกันแล้วกันเป็นไงครับมาอัปเดตให้ชม
นี่ก็เป็น
เฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าครับ
เฟื่องฟ้าธรรมดานี่นะ
ธรรมดาครับ
ต้นนี้ธรรมดาจำได้ไหมครับ กระปูดกระปีดเนี่ย
<laughs> เนี่ยครับต้นนี้อาจารย์เคยถ่ายไปหลายรอบแล้ว
มันบวมบวมเลยนะ
ใช่ครับโคน
แต่ไม่ใช่ ตะคุมตะปำ
มันเป็นปุ่มเหมือนเง่าไม้เลยครับต้นเนี้ย
มันสวยแก่นมันไม่มีแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่เห็นนี่คือเปลือกทั้งหมด
ครับ
มันหุ้มมารอบกัน ใจกลางมันหายไปหมดแล้วนะครับเป็นไม้เนื้อนิ่ม ตอนนี้กิ่งรายละเอียดออกมาเต็มหมดแล้ว
ตำแหน่งกิ่งเมนครบหมดแล้วครับรอทำรายละเอียดครับ
กิ่งได้หมดแล้วนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านลึกหน้าลึกหลังได้ครบหมดนะฮะก็ได้แล้วนะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับแต่มันจะได้ดอก
เป็น เอ็นชายครับอาจารย์
ออก N N ชาย
ต้นนี้ดอกสวยครับ
นะครับออกเป็น N N
ครับ
แต่มันได้จุดเด่นของเขาก็คือ
โคน
โคน เนี่ยมันแบบเนี้ย นะครับดูเอาก็แล้วกัน นะเท้ามหาปมเท้าแสนปมฮะแต่ถ้าเป็นคนก็ไม่เอานะ
<laughs>
ครับนะเดี๋ยวไปดู ตะโกต้นนี้กำลังแตกเลย นะกำลังแตกนะ
ครับผม
แตกใบใหม่ โอ้ตะโกต้นนี้ไม่มีคำบรรยายนะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆมันเก่าแก่นะคุณมนนะ
ครับผมเนี่ยเพิ่งตัดใบกำลังแตกใหม่อยู่
เนี่ย กำลังหัวงอกเลยใช่ไหม หัวงอกนี่คือแก่เป็นร้อยปีเลยร้อยปีนะครับ
<laughs> เก่าแก่จริงๆครับต้นเนี้ยผมยอมรับเลยครับ
มันเป็นไม้ที่อายุไม่ต้องห่วงเลยตะโกอย่างที่บอกเราเคยพาชม
อันนี้คือสีผิวเดิมๆเขาเลยนะครับไม่ได้เติมแต่งหมึกอะไรเลย
ไม่ได้หมึกจีนเลย
ใช่ครับ
พอนั่นแล้วเขาก็จะกลายเป็นสีขาวๆ หัวงอกเนาะ
<laughs> ครับ
ประมาณนั้นนะที่เราพาดูนะ ที่ของอาจารย์เชนนะ
คือผมว่าผิวเขาแบบ
เนี่ย
จะร่อนเปลี่ยนก็เลยมีขาวๆแล้วก็จะขึ้นมาดำสลับกันนะถ้าเขาอายุอ่ะ
ขาว เนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ย นะหัวงอกเลยครับนะเนี่ยต้นนี้ก็โอเคเลยพาชมไม้สวยนะครับตะโก นะครับใครมีก็เลี้ยงไว้ซะ นะสวยงาม นะประดับบ้านไซจีน ไซจีนนี่สวยเนาะ
ครับผม
สวยตรงผิวเปลือก
ผิวเขาขาว ผ่องเลยครับ
ถ้าจะเลี้ยงขนาดนี้ก็คงต้องใช้เวลาตายก่อนนะผมเนี่ย
<laughs>
นะเพราะนั้นซื้อเอาดีกว่า
ซื้อโคนแล้วมาสร้างครับ
ซื้อดีกว่าซื้อแล้วมาสร้างรายละเอียดของกิ่ง
ครับผม
นะครับซื้อมาแล้วมาตัดนะฮะมาตัดแล้วก็มาทดมาอะไรสร้างกิ่งเอาดีกว่า
ครับ
นะลำพังที่จะให้เราเลี้ยงขนาดนี้กิ่งตอนเนี่ยโหตายก่อนแน่นอนนะครับ
<laughs>
นะ ถ้าเราเป็นวัยรุ่นไม่เป็นไรนะคุณมนนะ
ครับ
วัยรุ่นยังทันอยู่นับอายุนะครับ
ครับผม
เอาละไปดูอีกครับ เอาละมาดูในมุมของตอโครงสร้างบ้างคุณไกล
ครับ ขุนไกรครับต้นนี้
คุณไกล คุณไกก็เป็นไม้ที่ขึ้นชื่อลือชา ถ้าผิวเปลือกเขาได้ที่นี่ผิวขาวเหมือนกับ
ใส่จีนเลย
ใส่ใจอินเลยนะจะบอกให้
ครับ
นะยอดสวยด้วย นะครับ นะนี่เป็นต่อใส่จีนนะจะลากเองนะ
อันนี้เป็นตอกิ่งตอนจัดรากครับ
จะลากเองนะ3 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยรากสวย นะจัดรากเองนะครับเนี่ยไม้สดๆจากสวนเลยครับ
<laughs>
นี่เป็นเพชรหน้าไต้หวัน
เป็นเพมหน้าไต้หวันแล้วผมเอามาเสียบเป็นตัวใบหยักครับ
ใบหยักนะครับอันนี้เราก็ได้นำเสนอการเสียบไปแล้วท่านก็ตามย้อนไปดู นะบางท่านก็บอกเสียบยังไงเนาะถึงจะติดเสียบติดแล้วบวมอีกต่างหากนะครับผมเสียบไปเนี่ยมันจะบวมตรงนี้ระวังให้ดี
เนี่ยเวลาเสียบเห็นไหมครับพยายามเอาตาที่เราจะเล่นน่ะให้อยู่บนหัวเขียง
อันนี้เราตัดทิ้งนะ
เดี๋ยวข้างบนเนี่ยเราตัดทิ้งแล้วตาเนี้ยมันออกมันจะเหมือนตาที่ออกจากลำต้นจริงๆถ้าเราไปงออย่างเงี้ยมันจะเป็นสะพานโค้งมันไม่สวยครับ
ไม่สวยก็แล้วแต่ ท่านก็เอาเนี่ยเหมือนกันตาเพราะนั้นเสียบตาแต่ว่าเราใช้กิ่ง แต่ถ้าเราตามมาเลยบางทีไม่ติดมันแห้ง
มันเล็กไป
มันเล็กไปนะครับมันไม่แห้งก็ลองดูนะศึกษาเอา
ครับ
นะเพมหน้าไต้หวันเสียบเพมหน้าไทยเพมหน้าไทยก็อยากได้ไต้หวัน
เพม
อันนี้ไต้หวันอยากหรือเปล่า
<laughs> อันนี้เป็นเพมหน้าใบหยักอะครับผมก็บางคนเขาก็เรียกกันเพมหน้าญี่ปุ่นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
ใบหยัก ไม่รู้ของใคร ไปสืบหาประวัติแล้วคอมเมนต์มาด้วยนะครับแฟนคลับ
ที่ผมเห็นแรกๆอะน่าจะมีที่สวนลุงจ้ำชัยนาทอะครับ
นี่นะเอาตานี้นะครับเห็นไหมเราก็จะ
ใช่ครับเดี๋ยวข้างบนผมก็จะตัดทิ้งครับ
นะเสียบแบบพูดว่าได้เสียบง่ายลองย้อนไปดู เรารีวิวไว้แล้วนะมะขาม
เนี่ยเวลาเห็นเขาไม่เวลาเขาติดเนี่ยเขาปีนหัวเขียงแล้วอาจารย์
เขาติด
เริ่มปีนแล้ว
นี่ เราก็ตัดออกแล้วก็ตัวนี้ก็ค่อยๆปิดผมปิดฟอยล์เร็วนะผมก็ลองปิดแล้ว
ครับแต่เพมหน้าเวลามันปิดอ่ะต้องคอยมาแกะดูแลเขาบ่อยๆเพราะว่ามันชอบมีเพี้ยเข้าไปแอบครับ
ข้างในนี่นะ
ในใต้ฟอยล์อะครับ
ใต้ฟอยล์เนี่ย
ใช่ครับ
นะง่ายอยู่เลี้ยงเพียมหน้าแต่ว่าต้องพิถีพิถัน
ครับผม
อย่าละสายตา
ครับ
อยากได้ไม้สวยแบบนี้ก็ต้องอย่าละสายตา อย่างเงี้ยผมเข้าลวดไว้หมดเลยเล็กๆอ่ะ
แต่ ไม่ใช่ครับทีแรกกิ่งเนี้ยมันใหญ่เบ้อเร่อเลยครับแต่ทีเนี้ยมันดูขัดขัดยังไงก็ไม่รู้
ก็เลยเริ่มใหม่
เลยตัดเอาใหม่เลยครับ
ผมเล่นตั้งแต่เล็กๆเงี้ยนะครับเพราะว่าพอโตแล้วมันคัดกิ่งมันไม่ไป
<laughs> ครับ
ผมก็เลยเอาเล็กๆค่อยๆนะฮะมีน้อย มีน้อยทำทันนะคุณมนต์นะ
ครับผม
ถ้ามีมากก็เริ่ม โอ้โหทำไม่ทัน อันนี้จะปิดหัวเขียงแหละ
<laughs> เพมหน้าเป็นไม้ที่ปิดหัวเขียงยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็ปิดได้
ปิดได้ปิดได้ นะครับเป็นไม้ที่ปิดหัวเขียงยากแต่ว่าก็ปิดได้นะคุณมดนะ
ครับผม
ตรงนี้เป็นเพมหน้าเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นไต้หวันแท้เลยครับ
เพราะนั้นเราให้ดูจากแกให้สร้างไปด้วยกัน
ครับผม
แต่ถ้าไม่ทันมาซื้อเอาดีกว่า
<laughs> ได้ครับ
นะ โอเคนะครับเพราะนั้นก็ให้ท่านได้ดูอะไรกันเนี่ยดูลำดับการสร้างไม้เนี่ยว่ามันยากเย็นพอสมควรอยู่ที่ใจรักถ้าไม่รักก็ยากนะคุณมดนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่มีจิตใจที่จะรักมันจริงๆนี่ยากตรงนี้เหมือนกันเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องมาทายาอีกรอบหนึ่งเพื่อการ
ถ้าเราคว้านลงหน่อยจะดีไหมสมมตินะต้องลองนะเดี๋ยวผมลองเอง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นตกกระถางนะครับ ต้นใหญ่ต้น
<laughs> ไม้ทรงแปลกๆครับ
อันนี้ตกกระถางแบบสไตล์ทั้งรุ่นเลยครับตกทั้งรุ่นนะ มันก็มีต้นไม้ต้นตกทั้งรุ่นตามหน้าผานะคุณมดนะ
ครับผม
มันก็ออกลักษณะนี้
ครับ
นะครับเอาลักษณะนี้เราก็สร้างสรรค์ไปนะเป็นแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างฮะ ตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูให้ชมท่านจะเอาสไตล์ไหนก็เลือกเอา
ครับผม
เนี่ยกำลังเดี๋ยวคัดกิ่ง
เดี๋ยวต้องเนี่ยเพมหน้าถ้าไม่มีตาเขาก็แตกได้รอบหัวเขียงเหมือนกันนะครับ
นะ แปลกเหมือนกันนะ ทำไมแตกได้รอบหัวเขียงวะเนี่ย
<laughs>
นะมัน
มันอั้น
โอ้ มันคงมีตาบ้างเหมือนกันเลยวะตาดันขึ้นมานะครับเพมหน้าแตกรอบหัวเขียง เลี้ยงเพมหน้าดีกว่านะไม้ตาคู่
<laughs>
นะไปตาสลับมันสร้างยากนะคุณมด
ครับผม
เนี่ยเพมหน้าต้นที่โด่งดังมากเลยในยอดวิวสูงคือต้นนี้นะครับเนี่ย
<laughs>
ไม้สร้างต้นนี้เนี่ย นะเป็นแรงบันดาลใจเลยนะครับ
ครับผม
ใครสนใจสั่งมาสร้างดู
น่าเล่นนี่ครับตอนนั้นมีแค่ต้นเดียวนะครับตอนนี้มีเพื่อนได้เพื่อนมาอีกหนึ่งแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยสร้างนะ
เนี่ยครับนี่ก็เป็นเพมหน้าไทยเหมือนกันครับ
เป็นผ้าไทย
นี่ตอไทยครับ
ต่อไทย
ใช่ครับ
เสียบไต้หวัน
ครับผม
เพราะนั้นเสียบเอาเสกเอา
ครับ
นะใครบอกทำยากไม่ยากแล้ว
ไม่ยากหรอกครับถ้าเราลงมือครับอาจารย์
แต่ผมมองว่ามันอยู่ที่ความชอบอึดอดทนรอคอย
ก็อย่างที่บอกครับทำเยอะๆไม่ต้องรอต้นไม้รอเราไปทำเลยอะครับ
ครับ ต้นไม้รอเราไปทำเมื่อไหร่จะมาถึงคิววะอะไรเงี้ย
ใช่ครับลวดรัดหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรามีทางไปแล้วนะครับหลังจากไปเจอท่านนายกนะครับเราจะบิดฟิวเลยฮะสวยงาม นะเนี่ยบิดให้ฟิวก่อนนะเนี่ยบิดแล้วก็ได้ที่ทางของกิ่งด้วย นะครับสวยนะต้นเนี้ย
<laughs>
นะครับใครสนใจก็ ต้นนี้เลย ซ้อมมือได้เลยสบายเลยเนี่ย
เป็นไก่ที่ทรงแปลกๆนะครับอาจารย์
นะสวยงาม
เพราะว่ามันเอี้ยวตั้งแต่โคนขึ้นไปเลยอะครับ
เนี่ย แล้วสักวันหนึ่งมันก็ต้องปิดจนได้เห็นไหม
ปิดครับทีแรกใหญ่มากๆเลยนะครับแผลเนี้ย ตอนนี้มันเหลือเล็กนิดเดียวแล้วครับ ทีแรกคือมันมายันนี่เลยนะครับเนี่ย ใช่
โพไซไกลกลางเนี่ยผมคว้านออกเลยนะ
มัน
เพื่อที่จะให้มันถ้ามีเนื้อไม้บังอยู่มันจะมายาก มันมาอย่างเงี้ยมันจบเลยมันสวย นะครับเหมือนไม้ในป่าเลยนะคุณมดนะ
ครับผม
อันนี้เป็นข่อย
ข่อยครับเพิ่งทำเพิ่งเอาใบออกไปอะไรอะครับ
ข่อยต้นนี้ก็แปลกมากเหมือนกัน นะครับเขาเอียงนี่ลง เปลี่ยนองศาไม้ แล้วยังมีชีวิตอยู่ได้เนาะ
<laughs>
นะไม้ต้นนี้นะครับข่อย
แปลกๆครับ
อันนี้เป็นโพเจ็ดสีโพฮาวาย
เจ็ดสีครับ